เสียงปรบ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ครับผมครับผม
โอ้ค่ะเชิญค่ะ
อ่าลูกมาเสียงปรบมือให้น้องเนทด้ว
นึกว่าจะไม่มีใครขึ้นมาข้างบน
ย ที่สอนผู้เสียงสวยอ่ะหลายช่วงเชียวหลายช่วงสาวสาวสาวเวสเกตอ่ะที่สวยสวยสวย
เดี๋ยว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  ขอขอแบบเมื่อกี้อีกรอบเอาแบบเมื่อกี้
ฮะ เออไม่ได้พูดไปแล้วอวยพรไปแล้ว
อีกรอบ
ช่องหญิงบ้างอย่างช่องหญิงเนี่ย
ช่วงหัวสวยช่วงหัวสวยเรา
โอ้จะปีกันสุดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณกันรู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เรื่องสาระไหมเมื่อกี้
ถามว่ามีคนละเรื่องกัน
เออ
จับจับใจความไม่ได้เลยค่ะ
จำอะไรไม่ได้เลย
เด็กๆสมัยนี้อาจจะไม่ทันเพลงเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่า
ค่ะ
The Moon
เออ
The Moon
The Moon คือข้าวเหนียวที่ทานกับมะม่วง
ไม่ใช่ได้ข้าวเหนียวมูล
อ๋อเหรอ
เออคนละมูล
ครับผมนะฮะ The Moon เพลงนี้เป็นเพลงที่ประกอบ
แต่มันชื่อยาวกว่านี้ค่ะ แต่ได้เรียกเขาว่า The Moon ชื่ออะไรคะ
The Moon The Moon The Moon
The Moon represent my heart
เอ่อ The Moon นะครับผมนะฮะแล้วก็
เออ
Present ทีสิทธิ์ปริญญาโท
ไม่ไม่ใช่สิแต่ว่าชื่อเนี้ยบางคนอาจจะไม่รู้จัก
ไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้าบอกว่าเพลงอะไรเพลงนีเวนอันนี้รู้จัก
เออนี่วันนั่นแน่
เพลงอะไรคะ นีเวน
นี่เวิร์นเออรู้จัก
อ่า อะไรของมัน เดี๋ยวดีลูกดีลูก
งงๆกันไป
นะครับผมนะฮะนี่เวิร์นซึ่งเป็นเพลงที่ประกอบภาพยนตร์อ่าละคร
ละครเรื่องเทียนหมี่มี่ค่ะ
ละคร เทียนมีมี่
รัก
เทียน
นี่
เธอชั่วนิรันดร์
หมีมี่เออเอ๊ะเทียนหมีมี่จริงๆมันมีอีกเพลงหนึ่งนี่ที่เพลงดังๆอ่ะ
ใช่
เพลงอะไรนะ
เทียนมีมีอย่างเงี้ยเหรอ
เอออ๋อเทียนมี่มี่เทียนมี่มี่
ใช่
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เทียนมีแต่จบไม่
เออเทียนมีแต่ทูบไม่มี
ไปไปเล่นรถไฟฟ้าลูกไปเล่นรถไฟฟ้าลูก
นี่ก็ร้องตามเลย
เขาบอกรอเล่นเกมอยู่เออ
เออครับผมนะฮะทีนี้
ค่ะ
น้องเนสมาวันนี้ก็มีของแจกนะครับ
เออไม่ได้มามือเปล่านะจ๊ะ
แน่นอน
ไม่เอามือเปล่านะครับผมนะฮะน้องเนสจาก เอ เอฟ เอ เอฟ เก้า
เอ เอฟเก้า
ใช่ค่ะ
ครับผมน้องเนสจะแจกเป็นไฟฉายนะครับผมนะฮะ
ร่ม
อ๋อร่มนะครับ
อันนี้คือร่ม
พี่ดูหน่อยเป็นไฟฉาย
ไฟฉายลูกไฟฉายนะครับผมนะฮะร่มนะครับเราจะแจกง่ายๆโดยการที่นะครับเปิดได้ลูกเปิดได้ลูกเปิดได้
ช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ฝนตกบ่อยนะ
ใช่
แดดก็ร้อน
ครับ แดดก็ร้อน
เพราะฉะนั้น
ร่มดีมากอันนี้นะครับผมนะฮะกลางปั๊บนะครับ
ระวังโดนหน้าระวังโดนหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฮาไหมเอาฮาไหม
อันนี้อันนี้กะพุ่งใส่หน้าเลยเออมา
โอเคโอเค เฮ้ย ศิลปินดารากางร่มได้ด้วยเหรอ
กางได้สิคะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่โพส เข้าไปอีก
What's what yeah sure
เขามีโลโก้ด้วยเห็นไหมคะ
นี่ True for you True for you ยี่สิบสี่
go yeah yeah that's yeah that's not right yeah
เออ
that's
เออ
yeah
อ่ะ
Ladies and gentlemen, this is uh, the winter season. Yeah, and uh, and uh, and one, two, three, four, five. And good morning, teacher. I'm fine, thank you. And you and sit down, please.
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันปิดไม่ได้ค่ะ
อ๋อค่ะลูก
มันต้องกดก่อนค่ะ
มันต้องกดก่อนลูกต้องกดก่อนลูก
เออ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะแจก
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราจะแจกนะโดยการเราจะทำการนะครับผมนะฮะนะครับผมนะฮะสุ่มดูว่าใครที่มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำกว่าเกณฑ์เราจะให้ขึ้นมาข้างบนนะครับผมนะฮะ
คือดูยากอ่ะดูยาก
พี่แบงค์จะวัดจากอะไรคะ
ฮะวัดจากอะไร
น้ำตาลในเลือด
วัดวัดจากอะไรวัดจากบริเวณแถวนี้ลูกมีวัดเยอะเลยพี่ขอโทษลูกพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
น้องก็งง
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษฮะ
คืนคืนน้องบอกไปก่อนนะ
ฮะ แต่ก่อนนะเดี๋ยวอันทีเดียวกันสินะครับผมนะล่มอันนี้นะครับเราจะแจกยังไงนะครับผมนะติดตามชมพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว กำลังจะแจกแล้ ว
วันนี้
วันนี้เหรอวัน
วันนี้
วันนี้ค่ะ
นี้เหรออ๋อน้องเนสน้องเนสนะครับเล่านะฮะพูดถึงตัวน้องเนสหน่อยครับช่วงนี้เป็นไงบางไงครับผมน้องเนสขา
ค่ะ ช่วงนี้ค่ะเมื่อเช้าก็ขับรถมานี่ค่ะแล้วก็จะจอดชั้น G แถว อาร์ เอส ยี่สิบ
เดี๋ยวไม่ต้องบอกเยอะขนาดนั้นก็ได้
อ่า
ถึงขั้นชั้นจีเลยอะ
เขาถามว่าเป็นไงมาไงวันนี้ไง
อ๋อมายังไงใช่ไหม่
ใช
ล่มในมือสับเทา
สั่นขึ้นมาสั่นขึ้นมา
ล่มในมือสับเทา
แล้วยังไงแล้วยังไง
จะเห็นไหม
อ๋อโอเคเอาเอาเอาเป็นงานเป็นงานเนาะ
เอาไปไปงานดูเป็นงาน
ค่ะของเนสตอนนี้ก็มีละครนะคะเรา on air ค่ะเรื่องสงครามเพลงนะคะรับบทเป็นหญิงแซบนะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะแล้วก็มีรายการทางช่อง
อ่า
ทรูโฟร์ ยูด้วย
ไอ้ย่า
รายการเที่ยวนี้มีแต่เฮงค่ะแล้วก็เป็นรายการพิเศษ เอส เอ็ม Town เอส เอ็ม Tour ติ่งยกทัวร์ครัวเกาหลีอ่า
อ่า
เอ อยาวมาก
ไม่ใช่
ชื่อยาวมาก
เอส เอ็ม Town เอส
ผิด
เอ็ม Tour
ผิดเห็นไหมเขาทักแล้วนะเขาฟังเนสอยู่
เออ
ทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วก็คือ เอส เอ็ม Town เอส เอ็ม Tour ติ่งยกครัวแล้วก็ทัวร์เกาหลี
อ่า
ติ่งยกครัวทัวร์เกาหลี
กับ กับ เออไปกับโคเลคิง
ใช่ค่ะ
เออเฮ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปกับเนสเนี่ย
กระทะ
ไปกับเนสค่ะไปกับเนส
ไปกับเนส
ไปกันเนสไปกันเนส
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้โชคดีอีกหลายๆท่านเลยค่ะก็จะ on air ทางอ่าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมทางช่อง ทรูโฟร์ ยูค่ะใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวตอนนี้พี่กำลังคิดอยู่ว่า
เดี๋ยวอัปเดตอีกทีนึงว่ากี่โมง
เออนะครับไปติดตามดูกันไปติดตามดูกันฮะ
คิดอยู่ว่าคิดอยู่ว่าอะไร บอกว่าพี่กำลังคิดอยู่ว่า
กำลังคิดอยู่ว่าพี่จะแจกยังไงดีนะครับตอนนี้นะฮะ
ว่า
ลมตอนนี้นะครับผมนะฮะอยู่ในมือของเรา นะครับเล่นเหมือนเกมอีเวนต์ทั่วไปไหม
อ่าได้ได้ได้
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่สาม
สาม
วันที่สามกระบอกประชาชน
ก็เป็นประชาชน
อีกรอบนึงค่ะ
บัตรประชาชนไทยลงท้ายด้วยเลขสามมามา
โอ้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
มามา ง่าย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 ไอ้แจกแจกช่วงบ่ายช่วงบ่ายเดี๋ยวได้กินข้าวกินอะไรไม่ออก
บัตรประชาชนมาดูหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
เออ ขึ้นมาขึ้นมา
บัตรประชาชน
ใครมีเลขสามมากกว่าสาม
มาประชาชนฝั่งนี้
มาที่มาไหมมาที่มามาที่มาคนนี้ออกคนนี้ออกคนนี้ก่อนคนนี้
ฝั่งนี้เขา เขาแบบได้
คนนี้คนนี้ก่อนคนนี้ก่อนคนนี้ยกก่อน คนนี้ยกก่อนคนนี้ยกก่อนมาครับเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาคุณแม่เดินเข้ามาเดินเข้ามา ฮะ ลงท้ายครับลงท้าย
ลงท้ายลงท้ายด้วยเลขสาม
เดี๋ยวนะดูสิยังสาไปเอาบัตรผัวมานะครับผมนะฮะ
อ่า
แฟนค่ะ
สามีแฟน
แฟนแฟนแฟนอยู่ไหนฮะ
แฟน อ๋อพี่จ๊ะเหรอพี่จ๊ะ
ทานข้าวอยู่
อ๋อทานข้าวอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาพี่จ้ามาขึ้นมาขึ้นมาพี่จ้ามา
มา
ขึ้นมาพี่จ้ามาขึ้นตรงนี้แหละครับขึ้นตรงนี้แหละครับขึ้นตรงนี้แหละครับเอาคนแรกก่อนคนเดียวก่อนคนเดียวก่อน
คนเดียวคนเดียว
ไม่ใช่พี่จ้านู่นเอาคนนี้อ่ะยืนตรงกลางครับ เรากำลังเฟ้นหานะครับผมนะฮะนางเอกรวมไปถึงนะครับผมนะพรีเซนเตอร์
เปิดไม่ได้ใช่ไหมมาช่วย
ครับผม
ดึงสิดึงสิ
ไป
ดึงสิเออ
เมื่อกี้หนูก็ปิดไม่ได้นี่พี่ยังเปิดไม่ได้อีกเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะลูกอ่า
โอเค
เปิดเปิด
อ่ะ พี่อะไรครับเนี่ย
เกตค่ะ
พี่เกดนะครับพี่เกดครับผมจะให้ล่มพี่เกดเนี่ยง่ายๆเลยตอนนี้ให้พี่เกดนะครับถ่ายรูปกับน้องเนสเซลฟี่อย่างเต็มที่และให้โพสต์ลงนะครับแฟนเพจ
ค่ะ
True for you และติด แฮชแท็ก นะครับติดแฮชแท็กนะครับ
เออติดแฮชแท็กคำว่า true for you
ติดปั๊บนะครับผมนะติดปั๊บก็ไปรักษานะครับแสดงว่าเป็นโรค
แล้ว ไม่ใช่ ติดปั๊บแล้วไปปริ้นรูปได้นะจ๊ะเออ
เอออ่ะเอาโพสเดี๋ยวทีมงานโพสลงข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คนะครับโพสให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะโพสให้
ใช่แล้ว ค่ะ
อุ๊ยเขาใช้โทรศัพท์ทรูด้วยค่ะดี
เรียบร้อย มีมีมีอุ้ยโทรศัพท์ทรูด้วยป๊าดป๊าด
ดีมาก
ป๊าดโชว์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 
กล้องสวยมาก
โชว์ครับโชว์ครับด้านล่างครับด้านล่างครับ
ถ่ายคนให้เป็นคนได้ด้วยค่ะ
ได้ครับดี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 ครับผมนะฮะดีดีดี
ใครคนต้องเป็นคนสิคะ
อ๋อโอเค
ดีครับผมนะฮะอ่าสุดยอดเพราะงั้นนะมอบง่ายๆเลยแค่พี่เนสขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องเนสเอ้ยแค่พี่
อ๋อสวยงาม
พี่เขาขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องเนส
พี่เขาคือมาถ่ายรูปกับเนส
ใครก็ได้ไปเอาซูชิให้ผมสักเซตนึงครับผม
ยังไม่
หิว หิวหิวขึ้นมาทันที
หิวใช่ไหมคะหิวใช่ไหมคะ
หิวอ้าวพี่อะไรนะครับผม
เกตค่ะพี่เกด
พี่เกดนะครับพี่เกดและผัวนะครับผมนะฮะ
แต่สามีค่ะ
สามีนะครับสามีนะครับผมนะฮะหรือพ่อของลูกเธอนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมนะประมือให้กับพี่เกดด้ว
เย้
ยให้น้องเนสรับมอบร่มให้พี่เขาลูกเออโอเค
มอบเล ย
ครับผมนะฮะกำลังไปส่วนอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเปิดอีออนนะครับผมนะฮะต้องผ่อนตู้เย็นนะครับผม
ไม่ใช่สิ คืนเข้าไป
เออครับผมนะฮะ ให้พี่เกดครับผมมาให้พี่เกดฮะพี่เกดครับผมนะฮะพี่เกดครับผมนะฮะอ้าวร่มจากน้องเนสจ๋า
ร่มจะร่มเอาร่มไปด้วยค่ะ
โอเคนะครับผมนะฮะ
เออ
ข้างล่างยังไหวอยู่ไหมยังไหวอยู่ขอเสียงหน่อยเลย
อยากเล่นอีกไหมอยากเล่นอีกไหม อยากเล่นอีก
ดูมันไม่คลึกคลื้นนะครับดูมันไม่คลึกคลื้นนะครับ
ตื่นค่ะตื่นค่ะตื่นค่ะทุกคน
เต้นมาเต้นมาเต้นมาเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผมนะผมให้เล่นที่มันแบบว่าคลึกคลื้นกันหน่อยดีกว่า
เออ
ค่ะ
เราจะมีเพลงนะครับมีเพลงให้นะครับผมนะฮะเต้นไปนะครับงั้นเราขอสามคนพอ
ให้ขึ้นมาด้วยความสมัครใจเหรอคะ
สามคนพอมาสิ ถูกต้องสามคน
คิดว่าเท้าไฟที่สุดเหรอ
ถูกต้อง
เออใครคิดว่าตัวเองอ่ะเต้นมันสุดเลย
ใครที่คิดว่า เต้นมาสุดเอ้
น้อง
มี
ย
น้องเพลียน้องเพลีย
มีมีนะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมามาที่มามาที่มามามาสิมามา
อ๋อน้องเลี้ยงน้องเลี้ยง
นี่รู้ชื่อแสดงว่าขึ้นมาบ่อยเลยใช่ไหม
สิมาลูกมาสิมา
บ่อยมาก
คะ
มาสิมาเลี้ยงตอนนี้
เก็บทุกรางวัล
ได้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 ครับ
ข้าง
มาค่ะ
ผม
บนจะเดินลงมาก็ได้นะคะแป๊บเดียวค่ะเล่นไหมคะ
มาค่ะหนึ่งคนก่อน
อยู่กับน้องเนส เอ เอฟ เก้า นะครับผมนะ เอเอฟเก้านะครับผมนะฮะ
สวัสดีค่ะ
มา
คนสวย ไหนมีใครคะเท้าไฟจะมาประประประชันน้องอะไรนะคะ
ประลองประลองประลองฝีเท้า
น้องอะไรนะคะ
น้องเลี้ยง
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 อีกสองคนค่ะขออีกสองคน
อีกสองคนค่ะอีกสองคนค่ะ อีกสองคนค่ะ
บูมเหรอ บูมไหมอ่ะบูมก็ได้มาบูม เอาไม่ต้องแล้วไม่ต้องมา มา
สามคนมาลูกมา
ตรงกลางเลยค่ะ
พี่จะมีเพลงให้นะครับและเพื่อเมื่อเพลงจบปุ๊บให้ยืนอยู่ท่าเดิม
อ่ะ
ห้ามขยับใครขยับตกรอบ
เออ
อ๋
เอ
อ่ะอีก
อ
อ
คนหนึ่งบูมมา
บูมบูม
บูมอยู่นี่ บูมอยู่นี่
บูม
โอ้โห
บูม
บูมมา
พี่เขาจะมาฆ่าเด็ก
บอกขอถอดของก่อน
บูมสุดยอดมากเป็นผู้ชายแมนมากมีเด็กอยู่สองคนบูมขึ้นมาแข่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
บูมบอกอย่าไปก ลัวผมสู้ตาย
อย่าไปกลัวสามคน อะไรนะครับ
ผมสู้ตายแล้วก็กลับบ้าน
ผมสู้ตาย
bye bye กลับบ้านไปเลยใช่
เออเออตายกันได้เลยเออครับผม
สู้ตายไปบายกลับบ้านไปเลย พี่แบงค์
นี่น้องอะไรคะเนี่ย
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเดี๋ยวนี้
น้องอะไรคะ
น้องเลี้ยงนี้รู้จักแล้ว
ใบปอค่ะ
น้องเลี้ยงขึ้นมาลูก
ใบปอค่ะใบปอ
ใบปอใบปอวันนี้
ใบปอ
วันนี้มาที่นี่ดีหรือไม่ดีคะ
ดีค่ะ ดี
เออรถติดดีหรือไม่ดีคะ
ไม่ดี
เออดีโอเครู้ภาษา
ดีดีไม่ดีดีดีไม่ดีค่ะ
รู้ภาษาโอเคครับผมนะเราจะมีเพลงให้ว่าสเต็ปกันให้ยับเลยนะครับผมนะฮะว่าสเต็ปกันให้ยับมีเท่าไหร่ใส่ไปเต้นพร้อมกัน
แต่ถ้า
แล้วเมื่อเพลงหยุด
ค่ะ
ให้หยุดค้างไว้ท่าเดิมห้ามเปลี่ยนท่า
และถ้าเกิดกระโดดอยู่ล่ะ
ฮะอนุโลมลงพื้นปั๊บแล้วค้างไว้นิ่งๆโอเคถ้าพร้อมแล้วสามคนนี้เพลงมา
โอเค มา โอ๊ยตายตายตาย
ใส่ย่อไปใส่ย่อไป
โอ๊ยตายใส่ย่อใส่ย่ออ่ะแล้วซ้อมแล้วซ้อมแล้วซ้อม
ใส่ย่อไป
เออ
ซาซา
ปุ๊บอย่ายอมปุ๊บอย่ายอม
เฮ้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 
ไปบ้าไปบ้า ดูแต่ท่าน้องเลี้ยงท่าน้องเลี้ยง
หยุด
เป็นไงล่ะย่อย่อเป็นไงล่ะ
ไงล่ะ ไงล่ะห้ามขยับตัวลูก
สายย่อ ย่ออยู่อย่างนั้นแหละขาเขอเก่งไปหมดตายแล้ว
ห้ามขยับตัวลูก ห้ามขยับตัวลูกห้ามขยับตัว ห้ามขยับตัวลูก เมื่อยไหมลูก เมื่อยโอเคตกรอบขยับตัวทำไมเล่า
อ่า
เขาถามเขาห้ามขยับตัวตกรอบแล้ว
ทำอะไร ตอบห้ามตอบห้ามอะไรเลย
เออเขาบอกว่าห้ามขยับตัวไอ้นี่พอถามปุ๊บเมื่อยค่ะเมื่อยค่ะก็ตกรอบ
เขาซื่อเขาซื่อ
ซื่อซื่อซื่อแล้วพอเรามาเล่นกันไปอ่ะเพลงมา
ทำอะไรอย่าตอบทำอะไรอย่าตอบ
เฮ้ยอะไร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 เฮ้ยเอออะไรเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยยาวไปลูกยาวไปเสร็จมาเสร็จมาบูมมาเสร็จมาบูมมาไหวไหมบูมไหวไหมมาโอเคหยุดมา
ดูท่า
บูมขยับนิดนึงขยับนิดนึงขยับนิดนึง
โอ้ ตาเติร์นนิ่งด้วยนะ
ขยับนิดนึง
พี่บูมขาอะไรติดแว่นไม่รู้อะพี่
บูมขยับซ้ายนิดนึง
โอ้
เออ
ขยับซ้ายนิดนึง
โอเคนะ
อ่าไอ้นี่มันรู้เว้ยเฮ้ย
อย่าไปใส่ของเขา น้องใบปอ
หนึ่งบวกหนึ่ง
สอง
เอออ่ะลูก
ตกรอบสิลูก
ไม่ต้อง หนูไปทักของข้างลูก
อ่าตกรอบลูก
หนูขยับตัวขยับตัวเมื่อกี้
ขยับตัวได้แล้วลูก
จ๋า
เด็กเขาซื่อเราถามเขาก็ตอบ
เด็กเขาซื่อนะครับผม
จะร้องไห้อยู่แล้วด้วยเมื่อกี้
จะร้องไห้จะร้องไห้ตามกติกาอะไรนะ
คันให้ผมว่าคันที่สองจะไหมให้น้องใบตองด้วย
นี่ บูมยกล่มให้น้องใบตองใบตองขึ้นมาลูกใบตองขึ้นมา ใบตองขึ้นมา
โอ้ แมนมากอ่ะแมนมากอ่ะ
หล่อมากหล่อมาก ประเทศเราต้องการคนอย่างคุณ ที่ปกตินะลูกนะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณไม่ขอบคุณขอบคุณพี่บูขอบคุณพี่บู
ใบตอง เอ่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมถือว่าผมให้นะให้บูมด้วยนะสองคนนี้เชนะเท่ากันนะครับปรบมือ อ่ะบูมลูกบูมลูกอ่ะมาทางไหนไปทางนั้นลูกเลย
โอ้พออ่ะรับรับรับผมไม่ได้อะไรเลยเหรอครับ
อะไรครับ
เอาเดี๋ยวไปรับรับด้านข้างด้านข้าง
อะไรครับอะไรครับ คุณโก้มอบให้
เออแมนมากชอบชอบชอบ
สุดยอดสุดยอด โอเคนะครับผมนะหนุกหนากันนะเล็กน้อยนะตอนนี้นะครับอ่ะน้องเนจ๋านะครับผมนะตอนนี้มีอะไรจะพูดคุยกับชาวบางใหญ่บางจันน้องเนจ๋า
ทิ้งท้ายเลย
ทิ้งท้ายซะหน่อย
จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้มาแถวนี้ค่ะ แต่ว่ามาแถวนี้ที่ไรก็จะเห็นความน่ารักของเขาตลอดเลยต้องขอบคุณนะคะ
อ่า
ทุกคนที่อยู่แถวนี้ค่ะ แล้วก็คนที่มาจากในเมืองตามมาที่ True for You ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะอย่าลืมติดตามช่อง True for You ด้วยนะคะ
ปรบมือให้กับน้องเนสเอเอฟ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเนสขา
และก็แน่นอนนะคะว่าความสนุกสนานยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรามีอีกหนึ่งศิลปินหนึ่งดาราอีกหนึ่งคนที่เขาจะมา
หนึ่งหนุ่ม